เฮาไปเอิ้นบักเหียนมาเก็บขยะบ่ บ่ต้องเอิ้นมันดอก แค่แค่เก็บเองก็ได้ โอเค
Okay.
ถ้าเฮาเห็นไผถิ้มขยะในโรงเรียนเฮาเตือนเลยบ่
แม่นแม่น โรงเรียนเราจั่งสิสะอาด
ป่ะป่ะเฮาเฮ็ดงานที่ครูสั่ง
ความฝันของโตอยากเป็นหยัง
อ๋ออ๋อเฮาบ่เฮาอยากเป็นนักแสดงแล้วตัวล่ะ
เราก็คิดบ่ออกคือกัน
ป่ะป่ะเฮาไปรดน้ำต้นไม้ปะ อย่าเนี่ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ไปยังโตคือถิ่มขยะมังนั้น
คันว่าให้ที่มองนี้เสียไปที่มองใดล่ะ
ถังขยะก็มีคือว่าไปถิ่ม
ที่หม้องใดมันก็คือกันนั่นล่ะ
เออแมนแมน
ถ้าถิ้มขวดหม้องนี้ มันสิเกิดอันตรายได้
เออขวดซ้ำนี่สิว่าเกิดอุบัติเหตุอีหยังได้ปัญญาอ่อน คันผู้ใดเกิดอุบัติเหตุย้อนขวดก็คนโง่ตัว
เออแมนแมนยี่หลีล่ะ
แม่นแม่นมันก็ปึกคัก
อุ้ยบอกไปทั่วทิศเนาะ
เฮ้ยเขาจำคำบักโชได้บ่วะ
จำได้จำได้
ขวดตำหนิเฮ็ดให้เขาเกิดอุบัติเหตุได้อีหลีตัว
ฮะ ไปไปไป
ไป บักเฒ่าอยู่ไสวะหามันปะ แขนนี่ไหนวะ
ตัวสองคนเป็นอย่างมากแผลคือเต็มโตเลย
เฮาขี่รถเหยียบขวดน้ำมันเลยเป็นจังซี่
แสดงว่าโตโง่เกินคนแล้วเนาะ
สิแพ้ตันตัว
เขาขอโทษเดี๋ยวบ่เสือฟังคำที่โตเว้า
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อขอสู้ศึก ทุกมือไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ ลูกรมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพอง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
และสุดท้ายผมก็ได้รู้ว่า ความฝันอันสูงสุดของผมก็คืออิหยัง ความฝันของผมก็คือได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข บ่เฮ็ดให้ไผเดือดร้อน และข้อสำคัญนั้นก็คือ อยู่ร่วมกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ตามแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา